สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ บังแจ็ค สาวไส้อัจฉริยะ บังแจ็ค สาวไส้อัจฉริยะ เปิดปมหลักฐานใหม่ ทำร้องอ้าว หรือเรือกำลังจะแตก ล่าสุดนายราชาไฮเดอร์ หรือบังแจ็ค ผู้คร่ำหวอดในคดีของแตงโม ซึ่งบังแจ็คได้เปิดเผยว่าตนนั้น ได้รับรายงานข่าวว่านายอัจฉริยะจะถอนตัวจากคดีของแตงโม ซึ่งตนก็ไม่รู้เหตุผล แต่ตนคาดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องที่นายอัจฉริยะไม่มีหลักฐานมากพอที่จะดำเนินคดีคนบนเรือในข้อหาฆาตกรรม ซึ่งถ้าหากมีการยื่นฟ้องโดยไม่มีหลักฐาน อาจจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งฟ้องร้องกลับได้ ซึ่งตนเชื่อว่านายอัจฉริยะน่าจะติดตามข่าว และทำให้ตัวเองนั้นเปลี่ยนใจที่ไม่อยากจะยุ่งกับคดีของแตงโม แต่ตนก็ไม่รู้ว่าหลังจากที่นายอัจฉริยะถอนตัวจากคดีแล้ว เขาจะแอบไปหาหลักฐานเพิ่มเติมหรือไม่ ในเรื่องนี้แม่ของแตงโมก็ทราบเรื่องแล้ว ซึ่งแม่ก็ไม่ได้ขัดข้องอะไร เพราะแม่แตงโม ก็รู้ว่าหลักฐานของนายอัจฉริยะนั้นมีไม่เพียงพอ แต่ตนก็ยืนยันว่าตนไม่ได้ไปยุ่งวุ่นวายจนทำให้นายอัจฉริยะถอนตัว และที่ผ่านมาตนก็ทำทุกอย่างเพราะเป็นห่วงแม่แตงโม เพราะว่าจะให้แม่แตงโมนั้นเชื่อนายอัจฉริยะและเดินหน้าฟ้องร้องคดีฆาตกรรม ทั้งที่ไม่มีหลักฐานก็ไม่ได้ เพราะแม่แตงโมก็อายุเยอะแล้ว และถ้าถูกฟ้องกลับมาแม่แตงโมก็อาจจะเป็นจำเลยที่หนึ่งที่ต้องถูกฟ้องร้องกลับ ซึ่งตนเชื่อว่าความเป็นไปได้ที่นายอัจฉริยะอาจจะไม่มีหลักฐานตามที่เจ้าตัวนั้นได้กล่าวอ้าง ผ่านทางไลฟ์ เพราะหลายครั้งหลายครานายอัจฉริยะก็พูดว่าจะเปิดหลักฐานใหม่ แต่ก็ไม่เคยเห็นมีเลย ขอขอบคุณข่าวจาก ที News ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ